ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ วันนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วบ้านเรานะกรมอุตุบอกว่า
หนาว
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นี้จะหนาวเข้าไปอีกนะแต่กรุงเทพจะลดถึง ห้า สี่ถึงห้า องศาส่วนต่างจังหวัดเชียงใหม่อีสานนี่หนาวสุดๆอืม
โอ้ยตายแล้ววันนั้นเพิ่งกลับจากอุดรมา
ก็เลยแต่งตัวรับลมหนาวกันหน่อย
เมื่อวานไปอุดรมาหนาวมากพี่พศอากาศดีมาก
ใช่อ๋อไปอุดรแล้วซื้อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ของเชียงใหม่นี่แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มค่ะ
แคบหมูมาฝากเหรอ อ๋อแคบหมูแม่ปราณีลำปาง
เออเออข้ออร่อยมากอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวกินตอนเบรกสาม
ใช่ใช่ ไม่เอากินไปด้วยคุยไปด้วย
อ้าวตายแล้ว
วันนี้มีข่าวอะไรเนี่ยดูเพราะว่าแคบหมูเขาแบบกรอบน่ากิน
<laughs> จะบอกกูอ้วนไง
ไม่กินแต่แคบหมูอันนี้ไร้มันมีแบบไร้มันกับมีแบบติดมัน
เออ จ้า
อ่ะมีข่าวอะไรเหรอคะบันเทิงอ่ะ
อ่ะ ไม่ข่าวไม่ใช่ข่าวบันเทิงข่าวแรกนะคะก็บอกว่าก่อนก่อนอื่นเลยนะคะโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะคะเปิดให้นะคะทุกท่านนะคะได้ไปลงนามนะคะ
อ๋อ เว้ยกินไม่ได้ไม่ไม่เรียบร้อย
ถวายพระพรนะคะเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตั้งแต่วันนี้นะคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะสภากาชาดไทย เพื่อลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาตั้งแต่วันนี้เลยนะคะบริเวณที่ชั้นหนึ่งนะคะอาอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตามที่สำนักพระราชวังนะคะออกแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงพระประชวรนะคะเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม ที่ผ่านมานะคะก็ทุกท่านนะคะเราก็เป็นคนไทยเราก็ไปร่วมกันลงนามถวายพระพรนะคะเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะหรือพระองค์ภา
ใช่ ฮะ
ที่พวกเรารักกันนะคะ
ครับ
ลงนามถวายพระพรกันนะก็ขอให้เอาในเราสองคนในนามของรายการก้องซดพชร์มูก็ขอ
ก็ พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็ววัน
องค์ ค่ะ ขอ ขอบคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็พระสันติวธิราชเนาะ
ครับผม
คุ้มครองพระองค์ท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็วเนาะ
อืม
นะคะก็เป็นห่วงท่านนะคะพวกเราเนาะ
อ่ะครับผมอ่ะข่าวที่สองก็กลายเป็นไวรัลไปซะแล้วอันนี้กินได้แล้วเมื่อกี้ลืมไป
อ่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะกลายเป็นไวรัลไปแล้วได้โพสต์ภาพน้องเดมี่ลูกสาวของลิเดียนะครับกับแมทธิวนะไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งซึ่งน้อง
อ่า เขาไปเจอใครเขาไปเจอใคร
ไปเจอน้องใหม่น้องใหม่ดาวิกา
ใหม่ไหน อ่า
นะครับได้มีโอกาสเจอกันครั้งแรกอาจจะเป็นเพราะด้วยความหมั่นเคี้ยวของน้องเดมี่ ขณะที่ถ่ายภาพหมู่รวมกันอยู่นะครับน้องเดมี่ได้เอื้อมมือน้อยๆไปหยิกหัวไหล่ของพี่ใหม่ซึ่งแขนข้างบนนั้นพี่ใหม่เพิ่งฉีดวัคซีนกันบาดทะยักมาพอดีภาพดังกล่าวได้แชร์กันว่อนโซเชียลเลยทีเดียวเนี่ย
เออ อืม อ่า อ่ะแล้วทีนี้นะใหม่เขาออกมาแก้ตัวให้เขาบอกว่าไง
นะครับก็ ใช่เขาบอกว่าเออ
ตรงนี้ไม่เห็นเห็นสิวเห็นเห็นไฝมั้งที่แขน
ใช่เขาก็เขาจะหยิบไฟออกให้
จีบไฟออกให้แต่ลิเดียบอกไม่ใช่ลิเดียมาพูดใหม่บอกว่าไงพี่พศ
อืม อ่า ลิเดียบอกว่าเอ
น้องเดมี่อ่ะเห็นน้องใหม่พี่ใหม่สวยกว่า
อ นะฮะ ก็เลยหมั่นไส้หยิกซะหน่อย
นี
แต่คิดว่าน้องเดมี่ไม่คิดอะไรหรอกเพราะน้องเดมี่ยังเด็กอยู่
่ เนาะ
นะก็จับเป็นอาจจะจับพี่ใหม่แต่ใช้มือสองนิ้วไป หนีบไหล่พี่ใหม่เข้า
จับแรงหน่อยคือมีสองคลิปเปิดเผยออกมาค่ะพี่พศขาให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงนะคะพี่พศขา
ใช่ อืม แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกก็เป็นข่าวแบบ น่ารักน่ารักระหว่างลูกนะลูกลิเดียกับน้องใหม่ดาวิกานะครับ
อืม อ่า
น่านะครับ
ค่ะอ่ะมาถึงอันนี้พี่พศขาวันนี้นะคะอร่อยไหมคะ
อืม อร่อยมาก
วันนี้นะคะชาวภูเก็ตนะคะบอกกันเป็นความโชคดีของชาวภูเก็ตมากๆเลยที่ได้จะพบกับการโชว์ <laughs> พี่พศใส่ข้างในใหม่กินมาใส่ข้างในเอาไปเลยทั้งถุงเอาไปเลยนะคะ
ให้กินคนเดียว
ค่ะ ชาวภูเก็ตนะครับวันนี้ได้พบกันเลยนะคะโฉมใหม่ของศูนย์การค้าจังซีลอนศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดบนหาดป่าตองนะคะที่พร้อมเปิดให้บริการกับเฟสหนึ่งในคอนเซปต์ที่ว่า The Oasis of Shopping ป่าตองนะคะ
ครับ
เป็นการประสบการณ์ในการช้อปปิ้งใหม่ท่ามกลางธรรมชาติใจกลางป่าตองแล้วก็เป็นการฉลองโอกาสพิเศษเปิดเฟสหนึ่งนี่นะคะพี่พศขาจังซีรอนก็เตรียมมินิคอนเสิร์ตสุด
อืม
cute เลยนะคะโดยคุณโบเมลดานะคะมาพร้อมโชว์พิเศษ The Flora Fairy Tales กับพี่พศขาที่โบตานิก้าฮอลล์สองค่ะเวลาสี่โมงเย็นพี่พศ
อืม อ่า
โบเขาร้องเพลงเนี้ย แฟนผมแฟนฉันน่ารักแน่ๆพศต้องไปดูนะคะ ไม่แค่นั้นพี่พศ สี่โมงเย็นเสร็จใช่ไหมเสร็จจากดูที่จางซีรอนเสร็จปุ๊บเฟสหนึ่งเสร็จปุ๊บ ทางจางซีรอนจัดขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่ตระการตาอีกค่ะ
อ่า
ให้ไปร่วมงานในงานของภูเก็ตคาร์นิวัล สองพันยี่สิบสอง ที่ขนขบวนความงามของเหล่ามวลบุปผานานาชาติและเหล่านางฟ้าที่จะมาร่วมกันฉลองนะคะพิเศษสุดกับการร่วมขบวนของราชินีแห่งความงามคุณโบเมลดาที่อยู่ในขบวนด้วยตอนหกโมงเย็นค่ะ
อ่านะครับอย่าลืมไป
ที่หาดป่าตองค่ะพลาดไม่ได้สี่โมงเจอที่จางซีรอนหกโมงไปที่หาดป่าตองไปดูขบวนของจางซีรอนค่ะ
ครับอ่ะก็ต้องเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปนี่เลยไปมองครูดูคลองกับ กับน้องเจิ้นนะ
<laughs> ชื่ออะไรนะ
มองครูดูคลอง
อะไรนะ
มองครูดูคลอง
ค่ะของคุณเจิ้นนะคะ
ส่วนเบรกสามเรามีแคบหมูอร่อยๆจากคุณแม่ปานีมาฝากกันนะครับ
ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มรสมาก
อืม อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
อ่ะช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูครับ รวมถึงน้องแมวตัวนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่สายชิลนี่ไม่ควรพลาดเลยนะ เพราะว่าที่นี่บอกเลยครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก แล้วก็มีหลากหลายเมนูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านมองคูดูคลองนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่ครับจะมีวิวของเออไม่ว่าจะเป็นบ่อนะครับหรือคลองแล้วก็มีวิวของสวนด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกับบรรยากาศผมบอกเลยนะมานี่นะ นอกจากอาหารอร่อยอร่อยแล้วนะครับยังมีหลากหลายเมนู มีก๋วยเตี๋ยว มีของทานเล่นนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากจริง ๆ นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมมาแวะเวียนมาได้เลยนะครับ แถวนนทบุรีใกล้ๆนั่นเองครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในร้านก่อนนะฮะ ครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอยู่บริเวณริมบ่อนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตขอตัวเจ้าของร้านมาก่อนนะครับตอนนี้ลูกค้าเยอะมากครับและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่ครับเจ้าของร้านของเรานะครับพี่เบิร์ดก่อนอื่นเลยนะครับพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงครับทำไมตรงทำไมถึงมาเปิดร้านตรงนี้ครับแล้วก็บรรยากาศดีมาก
ครับผม มันมีที่อยู่แล้วอะครับ
อ๋อมีที่อยู่แล้ว
เป็นที่ที่ของที่บ้าน อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแล้วทำไมถึงแต่งสไตล์นี้ครับเป็นสไตล์เหมือนเกษตรฟาร์ม
ใช่ๆใช่
แล้วก็มีบงมีบ่อโอ้ยน่ารักมากเลย
เมื่อก่อนจะเป็น ตรงเนี้ยครับ จะเป็น เอ่อ สวนผักบุ้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ใช่ ๆ แม่จะทำผักบุ้ง แล้วก็ส่งไปขายออกตามตลาด
อ๋อ
อย่างเงี้ยอะครับ
อ๋อแล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรครับถึงพี่มาเปิดร้านอาหารแบบนี้ครับ
ก็ แม่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วก็เลย <chuckles>
อ๋อแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะเป็นสไตล์เราเลยใช่ไหมครับแล้วก็ผลตอบรับดีมากจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
นะครับพูดถึงร้านนี้นิดนึงครับมีเมนูอะไรที่เป็นเมนูแนะนำบ้างครับ
เอ่อ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาครับ
ขนมจีนที่อยู่ด้านหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่มีอีกหนึ่งเมนูนะครับกับเมนูลองดูหมูสะเต๊ะคือต้องลองอย่างแน่นอนถูกต้องใช่ไหมพี่ครับผมและอีกหนึ่งสิ่งหลายคนพูดถึงมากก๋วยเตี๋ยวใช่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือหลายคนพูดมากว่าที่นี่คือแบบเด็ดมากฮะ
ครับผมใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับผม
อ๋อแล้วก็อีกความพิเศษหนึ่งของที่นะผมรู้สึกว่าเมื่อสักครู่ได้เปิดเมนูแล้วราคาดีมากราคาย่อมเยามากคือ
ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคาเฟ่แบบนี้ที่ราคาจับต้องได้
ใช่ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งครับที่หลายคนพูดเยอะมากเลยก็คือที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มเยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับ หลัก ๆ ก็จะเป็นมีกาแฟสดนะครับชา
ครับ
กาแฟ น้ำสมุนไพร น้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวย
อ๋อ
น้ำมะตูมครับ
อ๋อเรียกได้ว่ามาได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับได้ทุกวัยเลยนะฮะ
ใช่ <chuckles> ใช่ครับผม ใช่ครับ
หากท่านใดที่สนใจสามารถมาได้ที่นี่ location คืออยู่อยู่แถวไหนครับ
อยู่ในซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนท์ครับผม เข้ามาในซอยประมาณ สอง กิโลครับผม
อ๋อ
หรือ search พิมพ์ชื่อร้านใน Google Maps เลยก็ได้ครับ
ครับผม
มอง Cool ดูคลองครับผม
ครับแล้วเวลาปิดเปิดนะครับ
เวลาปิดเปิด เปิด เก้า โมงครับ ปิด หก โมงครับ
วิคนเยอะมากเลย
ครับผม
ยังไงก็ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมให้พี่เบิร์ตไปรับลูกค้าก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาทานกันครับ
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะชิมแล้วนะฮะมีหลากหลายเมนูมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เมนูที่ขายดีมากๆของร้านนี้ใครมาก็ต้องสั่งนะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองฮะนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหมฮะโอ้โหข้นๆแบบนี้เลยนี่น้ำตกดีมากเห็นไหมครับและนี่ตัวหมูตุ๋นมางั้นลุยเลย อืม อืม อันนี้ รสชาติเข้มข้นมาก ตัวเส้นนุ่มกำลังดีครับแล้วก็พวก เครื่องเคียงนะครับก็พวกหมูพวกหมูตุ๋นพวกเครื่องในอ่ะ อร่อยมากอีกหนึ่งเมนูบ้างดีกว่า นี่แบบแห้ง น่าทานไหม น่าทานไหมโหนี่ดีมากเลยอ่ะเส้นบะหมี่ดีมากเส้นบะหมี่ดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีเหมือนกันนั่นเองครับผมแอบเห็นนี่ปกติเนี่ยไม่เคยเห็นร้านไหนมีเมนูนี้นะก็คือแมงกะพรุนลวกนั่นเองครับต้องลองแล้วต้องลองเด้งๆไปฮะสามสองหนึ่ง ตัวแมงกะพรุนเนี่ยไม่เค็มเลยนะแล้วก็เด้งดีมากจริงแล้วก็ตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ย เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆแบบโบราณนะครับก็คือใช้การตำดูออกเลยว่าใช้การตำนะฮะมาถึงอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature มากๆนะครับก็คือเมนูลองดูหมูสะเต๊ะนะฮะที่ผมบอกไปไม่เคยเห็นหมูสะเต๊ะร้านไหนฉ่ำเท่านี้มาก่อนเลยนะครับนี่ฮะ ฉ่ำไหมคุณผู้ชม ฉ่ำเนาะงั้นเดี๋ยวมาจิ้มน้ำจิ้มเลยนะฮะ นี่ฮะ ไปเลยครับ น้ำยา ดีมากน้ำยาดีมากคือหอมเครื่องเทศเครื่องสมุนไพร พวกตะไคร้นะครับโอ้โหถึงมากหรือจะเป็นข้าวคอหมูย่างแบบนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมา โดนอาหารเด็ดๆแบบนี้บรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับสามารถมาได้ที่มองคูดูคลองได้เลยครับโอ้พี่เบิร์ตอร่อยทุกเมนูจริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สโลแกนของรายการเลยคือ
ครับผม
อร่อยจะต้องกราบจริงๆเลยนะฮะอร่อยมากจริงๆครับแล้วก็ราคาดีมากจริงๆเพราะฉะนั้นครับผมขออนุญาต
<laughs> ครับ ครับผม
เป็นตัวแทนพี่ก้องกับพี่พจน์นะครับมอบป้ายมงคลนะฮะให้กับพี่เบิร์ดนั่นเองครับกับร้าน
ขอบคุณมากเลยครับ
มองคูดูคลองครับสุดท้ายครับพี่เบิร์ดครับสำหรับใครที่อยากจะมาชิมอาหารอร่อยชมบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะมาได้ที่ไหนนะครับ
ครับผม ร้านมองคูดูคลองเลยครับ
ครับ
เข้าซอยเทพศิรินทร์นะครับ ประมาณ สอง กิโลนะครับ หรือ search ชื่อมองคูดูคลองครับ ทาง Google Maps ได้เลยครับ
ครับสามารถโทรมาถามทางก่อนได้หรือว่าสั่งอาหารก่อนได้ที่เบอร์โทร
ใช่ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับ
ครับผม
เอ่อ หรือ search เพจร้านก็ได้นะครับ มองคูดูคลองครับ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับถ้ายังไงก็ตอนนี้ขออนุญาตกลับไปที่สตูดิโอครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ก้องซดพชร์มู
ไหน วันนี้ค่ะโอ้โหมากันตึมเลยนะคะเป็นอาหารเหนือค่ะจากร้านนะคะพี่พศ
มาตรง มาจากไอ้ลำปางเลย
ร้านแม่แคบหมูแม่ปราณีค่ะ
แม่ปราณีจาก
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลำปาง
ค่ะ
คุณโอสุดคนึง
สวัสดีคร
จ้าสวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ
เล่าก่อนทำไมถึงชื่อแคบหมูแม่เอ่อแม่ปราณีแคบหมูเด็ดยังไงเล่าเลยค่ะ
อืม ฉันก็เล่าได้พี่ก้อง
ให้เขาเล่าก่อนสิ
เจ้าของร้านเขาชื่อปราณีแล้วเขาก็ทำแคบหมู
จ้าเจ้าของร้านชื่อปานีค่ะเป็นคุณแม่ค่ะจ้า
เห็นไหม
อ่าแล้วมันเด็ดตรงไหนพี่ปราณี
จ้า
เด็ดตรงไหนแคบหมูพี่อ่ะ
ก็เป็นสูตรของทางร้านนะคะทำ
ทำเลยพูดเลยพูดเลยนี่หมูกระจกหมูกระจก
ใช่หมูกระจกอร่อยมากค่ะกรอบค่ะ
เนี่ยมองกล้องเนาะอ่า
หมูกระจก หมูกระจกกรอบมาก
<laughs> มีติดมันมีไร้มันค่ะลองชิมดูก่อนได้ค่ะ
หมูกระจกนี่ขายถุงเท่าไหร่
มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
อ่า
ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมายี่สิบปีแล้วค่ะ
นี่นะคะนี่นี่พี่พศดู
อืม อืม
แคบหมูกระจกนะคะ
จ้าน้ำพริกหนุ่มก็ใช้ย่างค่ะแล้วก็ ปอกเปลือกออกค่ะแล้วก็มาปั่น
น้ำ น้ำพริกหนุ่มนี้ใช้พริกไปย่าง
ต้องย่างนะคะใช่พริกหนุ่มย่างค่ะ
ไปย่าง
น้ำหนุ่มอร่อยมาก
ถ้าใช้นึ่งจะไม่อร่อยค่ะ
นี่คือมีส่วนผสมอะไรบ้างน้ำพริกหนุ่ม
อืม
มีหลายอย่างค่ะ
เยอะ
เยอะเยอะเยอะเห็นเห็นเห็นอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าข้างในมีเยอะมาก
แต่น้ำปลาร้าไหม น้ำปลาร้าใส่ป่ะ
ใช่
นิดหน่อยค่ะใช้
นิดหน่อยพี่พศ
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยก็กินไป
จ้าไส้อั่วหมูนี่ก็หมูเนื้อหมูล้วนๆนะคะไม่ผสมแป้งนะคะ
อืม อ่า
ไม่ผสมแป้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยนี่ไส้อั่วเดี๋ยวจะ ชิมเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม
จ้า
โอ้โหนี่
เขาเรียกอะไรสมุนไพรเพียบดูท่านผู้ชมดู
จ้า
ข้างในมีสมุนไพร
ของของเรานี่ทอดใหม่ทุกวันนะคะวันต่อวันนะคะถึงถึงได้
อืม
อืม
ขายดี
ข้าวหมู
ทอดใหม่ๆทุกวัน
ข้าวหมูอร่อยไหม ไม่ไม่เออเรียกว่าอร่อยไหม
อร่อยไส้อั่วมันหอมสมุนไพรเพราะว่าบางเจ้าเนี่ย
ใช่มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
บางเจ้าจะแบบไขมันเยอะ คือมีหมูสามชั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ของเขาทำดีจริงๆเพราะไส้เขาจะเหนียวมาก พี่บอกว่า เหนียวมากอร่อยมากเนี่ย ดูสิพี่แล้วพี่ขายที่ไหนบ้าง
ขายออกจากอีเวนต์นะคะพี่แล้วก็ออกงานลิ้นติดโปรอะค่ะพี่
อืม อืม เออร้านงานนี้เขาดีมาก
ใช่ดีมากขายดีทุกงานเลยค่ะ
ครับหมูขายยังไง
แคบหมูถ้าไร้มันก็ถุงละร้อยค่ะพี่อันนี้ร้อยหนึ่งใช่แล้วก็ไร้มันเนี่ย
นะ ร้อยหนึ่ง
ใช่แล้วก็ถ้ามีติดมันก็มีร้อยหนึ่งกับร้อยห้าสิบจ้ะ
อื
จ้ะ
อืม
มไม่แพง
ถ้าไร้มันถุงละหนึ่งร้อยบาท
นี่ร้อยหนึ่ง
ใช่ไม่แพงค่ะถุงใหญ่มาก
ใหม่สดทุกวัน
ใช่
นี่ร้อยหลายร้อยห้าสิบนี่เหรอ
ร้อยห้าสิบใช่ค่ะถ้าเป็นติดมันร้อยห้าสิบ
อืม
ไส้อั่วขายยังไงไส้อั่ว
ไส้อั่วขีดละห้าสิบบาทพี่
อ่ะขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ก่อนขึ้นเบอร์ก่อนขึ้นเบอร์พี่ขึ้นเบอร์พี่บอก
จ้า
อืม
เบอร์ดิ
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อะไร
หมูกระจกค่ะพี่
หมูกระจกเท่าไหร่
จ้า มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบจ้า
อืมฮะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
นะหาได้ซื้อได้ตามได้ร้านตามแฟร์หรือจะโทรไป
จ้า ได้ตามแฟนแล้วก็โทรได้ค่ะสั่งไลน์ได้เลยโทรสั่งทางไลน์ได้เลย
สั่งที่นี่ก็ได้นะ อืมเดี๋ยวเขาส่งไปให้ถึงบ้านเลยรับประกันว่าอร่อยมาก
จ้ะ ใช่อร่อยมาก
เนี่ยอร่อยจริงๆเนี่ยหนูกินไม่หยุดเลยเนี่ย พี่บอส
นะ
บอกก่อนว่าเพื่อนเคยกินครับเออแคบหมูน้ำพริกหนุ่มที่อื่นบ้างไหมเคยกินไหม
กิน นานๆกิน
อันนี้อร่อยไหม
ฮะ
อันนี้สู้ได้ไหม
ได้แต่ชอบไส้อั่วไส้อั่วเขาไม่มันไงบางเจ้ามันมันแบบใส่แต่
ใช่ไม่มันค่ะใช่
อืม
มันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใส่นิดเดียวเพราะว่าใส่ไม่ให้มันแข็งถ้ามันไม่มีเลยมันจะแข็ง
ใช่
เออมันจะไม่อร่อยใช่ไหมพี่พี่โอ
มันจะแข็งเนื้อเนื้อมันจะแข็งถ้าไม่มีมันมันต้องมีมันนิดนึง
ใช่
นี่น้ำพริกน้ำพริกหนุ่มพี่นี่รสมากๆเลยไม่เผ็ดไม่อะไรกำลังแบบรสชาติเผ็ดกำลังพอดีเนาะ
ใช่
อืม
ดีมากๆเลย
พริกหนุ่มล้วนๆนะคะไม่ผสมมะเขือ
ไม่สมมะเขือด้วยเหรอ
ใช่ไม่ผสม
พริกล้วน
ใช่
อืมอร่อยอะ โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ๆอ่ะ
มีค่ะก็คือซื้อครบหนึ่งพันบาทอะค่ะก็ จะแถม ให้หนึ่งถุงถุงละหนึ่งร้อยหรือไม่ก็แถมน้ำพริกอะค่ะพี่
แถมน้ำพริกนี่เหรอ
ใช่
น้ำพริกหนุ่ม
ใช่น้ำพริกหนุ่ม
ครบหนึ่งพันบาทใช่ไหมเบอร์โทรศัพท์พี่โอพูดเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ใช่ จ้าศูนย์แปดหนึ่งค่ะแปดห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าศูนย์จ้า
พูดเลยพูดเลยไม่ได้พูดเลยพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
จ้าก็ add ไลน์ได้นะคะ <laughs> สั่งกันได้เยอะๆนะคะมีของมีเยอะมากเลยค่ะ
ใช่
ติดอ่าดูในสอบถามได้ว่าตอนนี้ขายอยู่ที่ไหนค่ะมีงานตลอดนะคะ ขายทุกที่เลยลองถามดูก่อนได้ว่า
ไม่เป็นไม่เป็นหืน
ไม่เหม็นหืนเพราะว่าทอดวันต่อวันค่ะ
น้ำพริกหนุ่มอร่อยมาก
จ้าทอดวันต่อวันไม่มีทอดเก็บ
จะ จะ จะบอกว่าหมูกระจกเขาเนี่ยนะ คนแก่สูงอายุกินได้เพราะว่าไงไหมมันกรอบ
กรอบใช่ค่ะไม่มีแข็งเลย
มันไม่แข็งอ่ะ
คนแก่สูงอายุกินได้ก็ดูพี่ก้องกิน
อะไรนะ
<laughs> พี่ก้องยังไม่แก่
อืม
ยังไม่แก่อีกเหรอ
หมูกระจกขายไงนะหมูกระจกหมูอะไรนะ
มีถุงเล็กหนึ่งร้อยล่ะค่ะถุงใหญ่ร้อยห้าสิบค่ะ
นี่หมูกระจกกินตัวหญิงพี่อร่อย
ใช่อร่อย
ทำไมรายการเราดูเงียบๆนะพิธีกรกินหมดเหรอ
เก็บได้นานไหม
เก็บได้นานสองอาทิตย์ถ้าไม่แช่ตู้เย็นถ้าแช่ตู้เย็นได้หนึ่งเดือนค่ะพี่
อื
ซื้อไปแล้วแช่เลยอยู่ได้หนึ่งเดือนถ้าไม่แช่ก็รัดถุงให้แน่นๆเนี่ยอยู่ได้สองอาทิตย์
ม อืม
จ้ะอันนี้ก็อยู่ได้สองอาทิตย์แช่ตู้เย็นเหมือนกันไส้อั่ว
อืม
อืม
น้ำพริก แช่ตู้เย็นอยู่ได้สองอาทิตย์พี่
เนี่ย ดูความกรอบนะ
จ้ะแช่ฟรีซได้หนึ่งเดือน
หมดอังกรอบ อ่ะพูดเรื่อง
โทรเบอร์อะไรนะโทรเบอร์อะไร
พูดเบอร์
โทรช่องทางติดต่อนะคะศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าศูนย์จ้า
แช่แล้วจะกรอบเหรอพี่
กรอบเหมือนเดิมค่ะถ้าแช่เลยนะคะจะกรอบเหมือนเดิม
อืม ไส้อั่วอร่อยอุ้ยตั้งสองนาทีพี่พศ
ฮะ
พศพูดบ้างสิ
กินอยู่ ท่านผู้ชมอยากทานแบบเราก็สั่งไปทานได้เลยอร่อยจริงๆน้ำพริกแบบแซ่บมาก
อ่าสั่งได้เลยนะคะค่ะโทรติดต่อได้เลย
แล้วดูว่าไส้อั่วนี่ request
request จ้ะ
อร่อย
น้ำพริกหนุ่มเก็บไว้นานไหมน้ำพริกหนุ่ม
ได้นานค่ะเป็นเดือนเหมือนกันแช่ช่องฟิตแช่ธรรมดาก็ได้สองอาทิตย์พี่
อืม
ถามไปแล้วนี่
คุณขา ไส้อั่วอุ่นยังไงให้อร่อยไส้อั่วอุ่นยังไงให้อร่อย
ก็เวฟแค่สองสามนาทีค่ะเพราะว่าสุกแล้วเวฟแค่ให้ร้อนอย่างเดียว
นี่คุณดูนะเนี่ยเนี่ย น้ำพริกหนุ่มต้องเวฟไหมไม่ต้องเวฟ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้องทานได้เลย
สะอาดไหมสะอาด
สะอาด
ปลอดภัย
สะอาดมาก
เบอร์อะไรเบอร์อะไรพูดเบอร์พูดเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าศูนย์จ้า
ที่หลังจะเอาอาหารอร่อยๆมาดีไม่ดีพิธีกรเราพิธีกรคู่เราอาจจะสำลักตาย
สแกน คิว อาร์โค้ดได้เลย
จ้าสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลย
บอกก่อนนะคะ เฮ้ย ของเขานะอันนี้อร่อยมากเลยเนี่ย
ใช่อร่อยทุกอย่างพี่
อืม
อืมอร่อยทุกอย่าง
หมดถุงไอ้เนี่ยน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูพี่ว่าพูดอะไรพูดอีกพูดอีกพูดพูดพูด
พูดแล้วไงว่าพูดแล้วโทรไปเลยใครชอบทานอาหารเหนือ
อาหารเหนือใช
อะไรโทรไปเลยศูนย์แปดหนึ่ง
่ จ้า
แปดห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าศูนย์
จ้า <laughs>
นะครับเพราะว่าอร่อยจริงๆ
เพราะว่าอร่อยมากใช่
สักวันหนึ่งพิธีกรคู่เราจะต้องสำลักอาหารตายเพราะว่า
อืมอร่อยจริงๆอ่ะพี่โอ๋
นะ
จ้า
ฝากหน่อย
จ้า
สั้นๆ
ก็ติดต่อมาได้นะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะโทรสั่งได้เลยค่ะมีส่งมีพร้อมส่งตลอดเวลาค่ะ
ครับ อ่ะ
จ้า
ก็ติดตามรายการก้องซดพชร์มูกับอาหารอร่อยๆกับดูมูเตลูดีๆที่รายการเราได้ทุกวันนะครับทางช่องเก้า นะครับ mcothd นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราสามคนลาไปก่อนปล่อยให้พี่ก้องกินแคบหมูอยู่คนเดียว
กรอบมาก
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออ โอ้โห
ค่ะ <laughs>